สวัสดีครับ วันนี้ ช่างอ้วนก็มีโอกาสไปดูงานที่ฮ่องกงเกือบเกือบเดือนนะครับ ก็ กลับมาก็เอารถแท็กซี่ของฮ่องกงมาฝากนะครับ เป็นแท็กซี่ยุค 90 ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ ดูโลโก้ข้างหน้านะครับ เป็น โตโยต้าคราวน์ ไปดูด้านหลังนะครับเป็นเกียร์ออโตเมติก ด้านหลังก็จะเป็น รุ่น คอมฟอร์ต คราวคอมฟอร์ตนะครับ ก็ หลายปีแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็น รถแท็กซี่ที่เราจะเห็นบ่อยๆใน หนังฮ่องกงนะครับ หนังจีนฮ่องกง ยุคหลิวเต๋อหัว เยินเต๋อหัว ยุคนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ ในปัจจุบันก็มีใช้อยู่ แต่ว่า บางคันก็ จะมีการเปลี่ยนเครื่องไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเครื่องไป ไปที่ไหนก็จะมีรถแท็กซี่มารอ รับผู้โดยสารอยู่ตลอด ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ FC ได้ดูกันนะครับ ว่าที่ช่างอ้วนหายไปเนี่ย ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็เพียงแต่ว่าเป็นภารกิจที่ต้องไปดูงาน นานหน่อยนะครับ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปตัดต่อให้ FC ได้ชมกัน ก็ดูสวยงามนะครับ ก็จะเป็นมันจะเป็นรถ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เป็น เกียร์ออโตเมติก เดี๋ยวนี้เป็นรุ่น น่าจะประมาณปี 1987 หรือยังไงนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ ไปหาดูข้อมูลเอานะครับ สวยงาม มันเก่ามากเลยนะครับ บ้านเราก็จะมีโตโยต้าคราวน์ให้เห็นกันอยู่ เคยเห็นเขาวางขายในเต็นท์อยู่นะครับ เต็นท์มือสอง ตามท้องถิ่นนะครับ ไม่ใช่รถในเมือง ก็จะเห็นมีอยู่ ก็เสียดายที่ไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะครับ แต่ของเขาก็ ใช้ดีนะครับ รถของเขาก็โอเค เสียงไม่ดังเหมือนแท็กซี่บ้านเรา ก็จะเน้นความเงียบแล้วก็ ลดมลภาวะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีรถแท็กซี่ใหม่ๆเข้ามานะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัว Honda เป็นไฮบริด เพราะว่า ยุคหลังๆเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าเข้ามาเยอะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนมาใช้ ไฟฟ้านะครับ ยังไงเขาก็ใช้ กึ่งๆนะครับเป็นไฟฟ้ากับ น้ำมัน แต่รถดั้งเดิมนี่ก็เป็นคลาสเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature หรือว่าลายเซ็นไปเลยนะครับมันจะคลาสสิกมาก สำหรับที่จอดรถของเขานะครับก็จะเป็นลานจอด ตามท่าเรือนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ